เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเราก็กลับมาเจอเด็กเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาตีเจ้าโรงงานกันนะครับผมนะหรือว่าโรงงานสมัยก็ได้นะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะใช้เวลาในการถ่ายทำเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะครับผมนะคือมันไม่นานหรอกคือในตอนตัดต่อมันไม่นานอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันใช้ระยะเวลาในการรอเนี่ยสินี่ครับผมนี่คือประเด็นเลยนะครับผมนะคือกว่ามันจะเกิดแต่ละครั้งได้เนี่ยนะครับผมมันใช้ระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับผมนะโดยประมาณนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะนานนะครับผมนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะพี่จะได้มีกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะอันดับแรกเลยนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปดูว่าพี่ตีโรงงานแล้วได้ผลอะไรเนี่ยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมนะจากน้องสุภชัยนะครับผมนะสังกเพศนะครับผมนะเขาบอกว่าผมมีสูตรบิ๊กมัมนะครับผมนะสูตรขลังมากๆเลยนะครับผมนะเขาบอกว่าให้เราวิ่งวนรอบคาเฟ่เนี่ยนะครับผมนะ1รอบนะครับแล้วก็กระโดดหน้าคนสุ่มเนี่ย20รอบนะครับแล้วก็ยืนอยู่บนหลังคาทุยไม่ใช่หลังคาดิยืนหลังคนสุ่มด้วยนะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่าขอผลกากๆนะครับผมแบบกากที่สุดด้วยนะครับผมนะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คาเฟ่กันก่อนเลยนะครับโอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่คาเฟ่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มวิ่งวนกันก่อนเลยนะครับผมนะ1รอบนะครับ โอเคผมตอนนี้ก็ครบ1รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะทำยังไงต่อนะครับกระโดดหน้าคนสุ่มนะครับผมนะ20รอบนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับผมนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะครับผมนะแถมให้ทีหนึ่งด้วยเลยละกันนะครับผมนะแล้วต่อมานะครับผมนะเขาบอกว่าให้ยืนอยู่หลังคนสุ่มนะครับผมแบบนี้ฮะ แล้วก็บอกว่าขอผลกากๆนะครับผมแบบกากที่สุดนะครับผมได้เลยนะครับขอผลไม่ใช่สิขอผลกากๆนะครับผมนะขอผลกากแบบสุดๆด้วยโอเคครับผมนะไปครับมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะพร้อมนะครับ เฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผล dark ครับผมโอ้โหนึกว่าผลจะดีขนาดนั้นนะครับผมนะที่ได้เป็นผล dark นั่นเองนะครับผมนะโอเคผมก็ปีประมาณนี้นะครับผมนะขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับผมจากน้องสุประชัยสังฆเพศนั่นเองนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยที่ร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมนะขออนุญาตทิ้งผลไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้ก็มาเก็บเอาไปละกันนะครับผมนะน้องๆโอเคผมเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะกับการตีโรงงานของพี่นั่นเองนะครับผมนะมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะขนาดการสุ่มยังได้ผลมันค่อนข้างที่จะเกลือนะคุณผู้ชมนะมันถึงมันจะเป็นโลเกียก็ตามนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะฮะไปกันเลยครับ โอเคผมก็ตอนนี้นะครับผมนะหลังจากที่นั่งรอมาเนิ่นนานนะครับผมนะโรงงานก็เกิดสักทีนะครับผมนะนั่งรอจนเต็มแก่เลยนะครับผมนะอีก30วินะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะได้ทางด้านของผลอะไรนะครับผมนะก็ขอฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมนะเพราะว่าใช้เวลาในการถ่ายทำเนี่ยค่อนข้างที่จะนานเลยนะคุณผู้ชมคือแบบต้องรอประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะประเดิมกันก่อนเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ ขอใส่ก่อนเลยนะครับตีคนเดียวด้วยนะคุณผู้ชมก็โรงงานนี้นะครับผมนะถ้าใครสงสัยอยู่ก็คือว่ามันจะเกิดทุกๆ1ชั่วโมงครึ่งนะครับผมนะไม่ว่าจะเซิร์ฟ V หรือเซิร์ฟทั่วไปก็แล้วแต่นะครับผมนะสำหรับใครที่ทำ damage ได้สูงสุดเนี่ยนะครับผมนะเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้อันนี้คือไม่แน่ใจว่ามันให้แบบระบบสุ่มหรือเปล่านะครับคือใครก็ได้ตั้งแต่นะครับผมนะที่อยู่ในโดมเนี้ยนะครับผมนะหรือว่าที่ว่าอยู่ในโรงงานนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะก็จะมีโอกาสได้ผลนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าเมื่อก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าอัปเดตที่เท่าไหร่นะครับผมนะมันจะเป็นการสุ่มหรือว่าเป็นการแบบว่าใครทำ damage สูงสุดก็จะได้ไปอะไรประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้คือมันไม่ใช่แล้วนะฮะก็คือแบบว่าเฮ้ยจะระเบิดแล้วคุณผู้ชมก็คือว่าเดี๋ยวนี้ก็คือใครทำ damage ก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนกันนะครับผมนะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของ Bird Falcon นะครับผมน้องๆโอ้โหนี่กูรอตีมาชั่วโมงครึ่งนี่กูได้ผลกากๆเหรอเนี่ยน้องๆเดี๋ยวเราเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะคาดว่าน่าจะตีประมาณสัก 1-2 โรงงานนะครับผมนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมนะถามว่าเวลาที่เหลือเอาไปทำอะไรนะครับผมก็อาจจะต้องไปลงดันนะครับผมนะหรือไม่ก็ไปหาเจ้าหาอะไรตีไปเรื่อยนะครับผมนะรอระยะเวลาอะไรประมาณนี้นะครับโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับ โอเคผมก็ตอนนี้เนี่ยนะครับผมนะโรงงานได้เกิดเป็นอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่ารอบนี้เนี่ยจะได้เป็นอะไรนะครับผมนะก็คือนั่งจนแบบเหงาหลับไปชั่วโมงนึงเลยคุณผู้ชมฮะโอ้โหคือแบบไม่เคยถ่ายทำอะไรที่มันกินเวลาขนาดนี้มาก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมนะให้กับพี่ด้วยละกันนะครับผมผู้ชมจ๋านะฮะโอเคผมก็ทำการตีไปก่อนเลยนะครับผมนะฮะเอ้ยทำไมมันแปลกๆวะเฮ้ยบางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่แล้วพี่ทำไมไม่ไปตีในเซิร์ฟทั่วไปนะครับผมนะพี่จะบอกงี้นะครับว่าในเซิร์ฟทั่วไปเนี่ยมันมีคนหลายคนช่วยตีใช่ไหมฮะแล้วพี่ก็คิดว่านะครับผมนะถ้ามีคนช่วยตีหลายคนเนี่ยนะครับผมแล้วมันสุ่ม drop แค่คนเดียวเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่ใช่พี่ก็ได้นะที่ได้ผลอะไรประมาณนี้นะครับพี่ก็เลยมาเหมาตีคนเดียวนะครับผมนะก็เลยใช้เวลาเยอะไปหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผมนะฮะในการตีโรงงาน1ครั้งนะฮะ โอเคผมนะขอให้ได้ผลดีๆละกันนะครับผมรอบนี้นะฮะน่าจะได้ผลดีนะครับผมนะฮะคิดว่าอย่างนั้นนะครับปล่อยไปก่อนเลยนะฮะเฮ้ย <laughs> คุณผู้ชมอะเป็นทางด้านของผลช็อปนะครับผมนะฮะโอ้โหไม่ก็นะครับผมนะผ่านไปแล้วนะฮะ3ชั่วโมงด้วยกันนะครับผมนะเป็นทางด้านของผลแชปช็อปก็เอาวางไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมนะโอเคผมเดี๋ยวเราไปต่อโรงงานอันต่อไปกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับ โอ้โหบอสไม่เปิดไฟซะด้วยนะครับผมนะระหว่างรอทางด้านของโรงงานเกิดนะครับผมนะพี่ก็รู้สึกเบื่อนะครับก็ได้มาเป็นทางด้านของการลงดันซะเลยนะครับผมนะก็เอาตังค์ไปซื้อตั๋วนะครับผมมาลงดันคนเดียวซะด้วยนะครับผมนะโหดปะรา และที่สำคัญคือกูซื้อผิดนะครับผมนะเป็นทางด้านของดันสั่นเฉยแล้วกูจะยังไงต่อเนี่ยแล้วกูต้องตีคนเดียวใช่ไหมโอ้ยแม่เจ้า มึงเอ้ยแม่งบอสมาแล้วน่ากลัวจังเลยเอาดิเอามาดิพร้อมบวกเอาดิเอามาดิมาดิโอ้โหโอ้โห กูอยู่ไหนของประเทศไทยวะเนี่ยโอ้โห มืดตึ๊บเลยคุณผู้ชมฮะขอ reset ตัวไปเติมเลือดก็ไปไม่ได้ดิจะ reset ตัวไปเติมเลือดได้ไงไม่ได้ถามว่าดันสั่นยากไหมเนี่ยถ้า10ดาวเนี่ยพี่ให้ประมาณสัก 8.5 ไปคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะด้านไงเห็นไหมเลือดกูจะหมดหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วคุณผู้ชมโอ้โหพระเจ้าช่วยเลยครับผมนะกล้วยทอดก็มาดิครับผมนะเหลือเลือดคนละตึงๆและมาดิเอาไม่ได้กลัวนะ แม่เจ้าโวยเอาโยรุไปกินหน่อยไหมก็มาดิตึงๆอีกนิดเดียวมึงเอาไว้ทำไมเนี่ยเฮ้ยนี่ไง เอาบอสหายเอาอยู่ข้างบนเหรอ แม่ โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมแต่รู้สึกว่าดันมันจะยากขึ้นหรือเปล่าอันนี้คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะครับส่วนตัวพี่นะครับผมนะคิดว่าน่าจะเหลืออีกประมาณ15นาทีนะครับผมนะโรงงานก็น่าจะเกิดแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่โรงงานเกิดเลยก็ได้นะครับผมนะฮะไปกันเลยครับ ผมก็โรงงานเกิดพอดีนะครับผมเราต้องมารอลุ้นกันซิว่าจะตีทันหรือเปล่านะครับผมพอดีว่าเหม่อทิ้งตัวไว้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตตีรัวๆเลยกันละกันนะครับผมนะฮะพูดง่ายๆเลยเมื่อกี้คือไปหลับมานะครับผมนะก็คือแบบนั่งหลับสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ตั้งเวลาไว้แล้วพอดีมันเตือนวิ่งมาไม่ทันนะคุณผู้ชมฮะก็ต้องมารอดูว่ามันจะตีทันหรือเปล่านะฮะรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับผมนะฮะเพราะว่า มันใช้เวลานานเกินคุณผู้ชมฮะก็ในครั้งหน้าเนี่ยหรือว่าถ้ามีครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะต้องแบบเตรียมการไว้เนิ่นๆเลยนะครับผมนะคือวันนี้ก็ตื่นสายด้วยนะครับผมนะมันจะหมดวันอยู่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะได้ทางด้านของผลอะไรนะครับผมนะขอให้ได้ผลดีๆนะครับผมนะเอ้ยอีกนิดเดียวมึงจะปิดไว้ทำไมเดียโอ้ถ้ามันไม่ทันแหละครับคุณผู้ชมฮะมึงจะปิดไว้ทำไมเดียเหลือไว้จึงหนึ่งจะเหลือไว้ทำไมวะเฮ้ยถ้าหายไปต่อหน้าต่อตานี่คือร้องไห้เลยเนี่ยโอเคครับผมก็เป็นทางด้านของน้องผลกิโลนะครับผมนะเฮ้ยเดี๋ยวนะคือตีโรงงานนี้นะครับผมนะคือมันไม่ได้แค่ผลนะมันได้เกลือมาด้วยนะครับคุณผู้ชมนะถ้าไปหาหมอนะครับผมหมอไม่ต้องตรวจเลยนะครับผมยังไงก็โรคไตแน่นอนนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นทางด้านของผลเกลือทางนั้นเลยนะครับผมนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะที่ตั้งหน้าตั้งตารอชมกันนะครับผมนะคือสรุปง่ายๆนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ใช้ระยะเวลาประมาณในการถ่ายทำนะครับผมนะหรือว่าใช้ในการเตรียมการเนี่ยนะครับผมทั้งหมดประมาณ4ชั่วโมง30นาทีนะครับผมนะเพราะว่าโรงงานเนี่ยผมมันเกิดทุกๆ1ชั่วโมงครึ่งนะครับผมนะก็ดูจากประวัติการเกิดก็ได้เลยนะครับผมนี่คือ AFK อย่างเดียวเลยนะครับผมนะครั้งแรกเนี่ยนะครับผมนะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ครั้งที่2นะครับแล้วก็ครั้งที่3นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณ3รอบละกันนะครับผมนะคือตึงมือสุดละนะครับคุณผู้ชมฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะที่รับชมรับฟังกันนะครับผมนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันละกันด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะขอแค่คนละ1ไลค์ก็พอแล้วนะครับผมนะฮะโอเคผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหมาหาเกลือนะครับผมดังๆก็อยากจะร้องไห้